เพราะว่า 5 1 11 เป็นเรื่องเด็กๆอ่ะ <laughs> พาไปวันนั้นอ่ะ พาไปบ้านอดีตพ่อยานิ่มอ่ะ พาไปเคลียร์กันที่นั่น โอ้โห 51 ลุมมันเอาไม่อยู่เลย FC แล้วก็บอกว่ามีคนกลั่นแกล้ง ใครจะไปกลั่นแกล้งมันได้ ถ้าพูดถึง1 ต่อ 1 นี่หมดสิทธิ์เลย สู้มันไม่ได้เลย สู้ไม่ได้หรอก FC แอดบอกเลยสู้ไม่ได้เลย คารมนี่มันโอ้โห ไม่ต้องถามนะ เล่ห์เหลี่ยมนี่แพรวพราวอ่ะ พูดง่าย วิบวับวิบวับวิบวับเลยล่ะ เล่ห์เหลี่ยมอ่ะ <laughs> สุดยอดของปรมาจารย์ สุดยอดอ่ะ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ใช่ครับผม <laughs> วันนั้นอ่ะ บอกว่าขี้มอดร่วงใส่ตาที่ไหนได้ผัวเบิร์ดเขาให้ดิ ผัวเมาไง ไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน พอตอนเช้าบอกว่าขี้มอดร่วงใส่เบ้าตาเขียวเลย ขี้มอดนะ มันไม่ใช่ก้อนหินนะ ขี้มอดอะ มันจะหนักขนาดนั้นใช่เหรอ ถามหน่อย FC มันไม่ใช่ไง มันก็พูดไป ทำให้เจ้าของที่เนี่ยมีปัญหาเลย FC ก็มาตำหนิเจ้าของที่เลยว่าคุณไปสร้างยังไง ให้ขี้มอดร่วงใส่ตาเขาได้ ไปทำแบบไหนยังไง โอ้โห โดนอีก <laughs> อะไรพังอีก แอดแดงใช่ไหม เอ้า คอมไง คุณวันเพ็ญ คอมของแม่นอกไส้พังนะครับ เสียงเข้าช่องตาชาญเหรอ เลยขนาดตา นั่งอยู่เถียงนาโน่นแท้ๆใช่ไหม <laughs> มันเป็นไปไม่ได้หรอก FC มันเป็นไปไม่ได้หรอก ขี้มอดขี้หมาอะไร เราอยู่กระท่อมมากี่ปีแล้วเนี่ย 4-5 ปีแล้ว อะ บางทีมันก็อาจจะมีฝุ่นละอองอาจมีบ้างเล็กๆน้อยๆ แหมจะขี้มอดเข้าตาเบ้าตาเขียวเนี่ย แอดก็เป็นไปแล้วสิป่านเนี้ย ไม่รู้มันเอาที่ไหนมาส่งงาน แต่ว่าแอดเห็นมันใส่ ไอ้มันทำมาสองคลิปอะ มันบอก test ก่อน มันบอกว่า พอ test ได้มัน test ใหญ่เลย FC <laughs> ฮะ ไม่มีแล้ว เขาไปนานแล้วนะป้าจิ๊บ เขายังอยู่ด้วยกันใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่รู้สิ เขาก็ยังอยู่ด้วยกัน แหม ผัวเมียเขาก็ทะเลาะกันก็เรื่องธรรมดา FC ผัวเมียทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็บอกว่าเป็นขี้มอด อย่าไปพูดเลย มันไม่ใช่หรอกนะครับ 4-5 วันเขายังกล้าเข้าไปคอมเมนต์เหรอลุงพลเลยเหรอ <laughs> มันไปหมดแหละ มันเข้าไปเม้นหมดแหละ มันกล้าไอเนี่ยมันธรรมดาที่ไหนล่ะ ขนาดช่อง 101มันยังเข้าไปเม้นเลย FC พูดถูกใจมันยังเข้าเม้นเลย ตอนนั้นด่าจกนาอยู่ไงมันเข้าไปเม้นเลยใครที่พูดถูกใจเนี่ยนะมันเข้าไปเม้นเลยล่ะ พยายามจะดึงเป็นพวกเลยล่ะสไตล์ของมันจะเป็นอย่างนั้น สมัยก่อนเห็นไหม เขาทะเลาะกันน่ะ มันจะเข้าไปกอดเลย เห็นไหม ทั้งที่เป็นปฏิปักษ์กันอยู่ นะ เป็นปฏิปักษ์กันอยู่เนี่ยมันยังเข้าไปกอดเขาเลย ทำให้คนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเข้าใจผิดไปว่าโอ้โหไอ้ห่ามึงเป็นพรรคพวกกันเหรอ เป็นฝั่งเดียวกันใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมคนก็จะเข้าใจผิดแบบนี้เลย ทำให้คนเขาเข้าใจผิดเนี่ยเข้าไปกอดคนนั้นคนนี้ หรือเข้าไปส่งสติกเกอร์ให้อย่างงู้นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆ คนฝั่งเราแต่ก่อนเนี่ยเคยไปให้สติกเกอร์มันเราก็ต้องเข้าใจไว้ค่ะมึงไปให้สติกเกอร์ได้ไงวะ เป็นคนฝั่งเดียวกันหรือเปล่าอะไรไปส่งกำลังใจให้ทำไมอะไรใช่ไหมแบบนั้นแหละ มันก็จะเข้าใจผิดมันบอกมันจะให้ใครก็ได้มันเป็นสิทธิของมันมันก็ใช่อยู่ แต่ถ้ามันเป็นฝั่งตรงข้ามอ่ะ ที่มันทำอย่างนี้ก็หมายความว่าไงมันจะทำยุแยงให้เขาแตกกันไง ยุแยงให้เขาแตกกันยุแยงให้เข้าใจผิดอ่ะ มันจะเป็นลักษณะนั้น โอ้มันจะทำไมจะไม่รู้นะ FC สไตล์ของมันทำงานแบบนี้เนี่ย ยั่วยุ ยุยงส่งเสริมให้คนเขา เข้าใจผิด ทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันบอกเดี๋ยวมันปั่นแป๊บเดียว ปั่นกันก็ทะเลาะแล้ว มันใช้จิตวิทยาปั่นเอานะครับ โอ้อยากจะเจอกันจังนะเอาแบบตัวเป็นๆเลยดีกว่าจะปั่นได้แค่ไหนอยากจะรู้เหมือนกัน ใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหมป้าจิบ มันก็ทำทุกอย่างแหละเพื่อให้มันได้คอนเทนต์ไง มันทำไปแบบนั้นเพื่ออะไรพอเวลาเขาทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยมันได้คอนเทนต์แน่ๆ 4-5 คลิปมันได้แน่นอนเอาบอกได้เลยมันสามารถจะเอาไปพูดเอาไปปั่นได้เลยเอาไปสร้างประเด็นได้เลย ก็จะเป็นแบบนั้น เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนั้น พอปั่นให้เขาทะเลาะมีปัญหากันแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จแล้วมันก็รายได้ก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้น มี คอนเทนต์พูดมากยิ่งขึ้น ถ้ามันไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเนี่ย FC ไม่มีปัญหาอะไรกันดีต่อกันทุกคนดีกันหมดเลยคุยแต่ดีสิ่งที่ดีแต่กัน มันจะเอาอะไรมาพูด ถามหน่อยนะครับมันจะเอาอะไรมาพูดมันก็พูดไม่ได้ไง FC ไม่มีที่จะพูดเนี่ยเพราะอะไรมันดีกันอยู่เลยมันดีกันหมดเลยไม่มีประเด็นไม่มีเรื่องราวหน้าหลังก็ไม่มี มันก็หมดทางไปหากินไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องปั่น ให้เขามีปัญหากันให้เขาทะเลาะกันเพราะเขาทะเลาะกันมันก็จะอยู่ได้ จะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ไอ้นี่เป็นแบบนู้นไอ้นี่เป็นแบบนี้ เพราะมันทั้งนั้นแหละ ครอบครัวนี้สามหลังเนี่ย พูดกันง่ายๆนะแตกเพราะใครถามหน่อยนะแต่ก่อนก็อยู่ฝั่งเดียวกัน จกนาอย่างเงี้ย ลูกนอกไส้อย่างเงี้ย เห็นไหมก็อยู่ที่เดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกัน พออยู่ฝั่งเดียวกัน มันก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดไงมันก็เลยทำให้แตกแยกกันซะเลย <laughs> แล้วก็ไม่ให้คืนดีกันอีกต่อไปเห็นไหม ไม่คืนดีเลยพ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์จะคืนดีกันได้เห็นไหมล่ะมันทำแสบไหม ถ้าใครไปหลงคารมมันเชื่อมันเนี่ยก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย แล้วถามเรามันช่วยเหลืออะไรได้ไหมไม่ได้เลย มีแต่มันจะได้อย่างเดียวเพราะอะไร มันก็ได้ทำคอนเทนต์ได้ตลอดเลย เงินมันให้ไหมไม่มีทางมันก็ไม่ให้ ไม่ช่วยเหลือมันบอกแล้วมันไม่ช่วยเหลือ ช่วยที่ใจอย่างเดียวจบไหม แล้วจะคบกับมันไปเพื่ออะไรวะเนี่ย มีแต่ทางเสียนะไม่มีได้เลยนะมีแต่เสียอย่างเดียว เสียทุกอย่างเลยล่ะเสียอนาคตเสีย ครอบครัวไปนะครับ เสียพ่อแม่ไปด้วย จะดีกันซะหน่อยมันก็เข้ามาเขี่ยให้ผิดใจกันอีก ด่า โอ้โหด่าช้ำเลยล่ะ คือเป็นขี้ปากมันไปเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะ มันไม่มีทางให้คืนดีกันได้หรอก FC แล้วใจขานี้เขาก็ไม่ได้หนักแน่นพออยู่แล้ว พอเชื่อทางนี้ก็ จบ แต่ตอนนี้น่าจะรู้แล้วล่ะว่าตัวเองโดนเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยน่าจะรู้แล้วว่าไอ้หาแม่นอกไส้กู ไม่เคยช่วยอะไรแม้แต่หาคนมาทำงานให้ก็ยังไม่ได้เลย ติดต่ออะไรก็ไม่ได้ไม่ทำ กูอย่างเดียวกูมุด หาช่องนู้นช่องนี้เพื่ออะไรเพื่อหาคอนเทนต์เท่านั้นเอง แทนที่จะเอาเวลาเนี้ยว่างๆอ่ะ มาหาข้อมูลหาอะไรมาช่วยลูกตัวเอง ให้มันผ่อนหนักเป็นเบาก็ไม่ทำ เงินก็ไม่ช่วย หาอย่างเดียวหาคอนเทนต์ตัวเอง นี่เหรอแม่นอกไส้นี่เหรอที่รักที่สุด FC มันรักยังไงวะ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่ารักแล้ว รักผลประโยชน์มากกว่า รักแบบผลประโยชน์เต็มๆ ถ้าไม่มีผลประโยชน์แอดกล้าพูดเลยมันไม่มาหรอก แล้วพูดเรื่องพวกนี้จะไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย พูดเรื่องพวกนี้จะไม่ได้ตังค์นะ เรื่องจำปาดงก็ไม่ได้ตังค์ เรื่องสี่กอก็ไม่ได้ตังค์ แอดว่ามันไปนานแล้ว เปิดตูดไปนานแล้ว มันไม่อยู่หรอก แล้วก็ความรักก็ไม่มีสิ้นสุดกันตรงนี้แหละ <laughs> จากกันด้วยดี นะ ก็เหมือนที่หลานมันที่มันบอกว่ารักรักทนายดังรักมาก จะปกป้อง จะเป็นวินาทีสุดท้ายเลยปกป้องที่สุดในชีวิต แล้วมันปกป้องไหมทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลย ไม่อะไรไม่เอาด้วย แล้วไม่ใกล้ด้วย โอ้มันน่าเสียใจนะ เอาจริงๆน่าเสียใจมาก ช่วยอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนึง แถมยังเป็นภาระอีก ที่มันไม่กลับมาก็เพราะอะไรอ่ะเพราะขานี้ไม่ได้อยู่ข้างนอกไง ถ้าอยู่ข้างนอกขานี้เขาจะคอยช่วยเหลือใช่ไหมมันก็จะมีความหวังว่าถ้ามันกลับมายังมีขานี้เป็นแบ็ค ให้มันได้อยู่ แต่พอขานี้อยู่ข้างในเนี่ยจบเลยมันทำอะไรไม่ได้เลยมันก็ไม่รู้อยากใครทั้งนั้น มึงมามึงก็โดนรวบ ก็ไม่มีใครช่วยเหลือมันไง หลานมันไปซะแล้ว ญาติมันบอกเป็นญาติกันโอ้โห เขาไปสืบมาว่ามันไม่ใช่ญาติอะไรเขาเลยFC ก็รู้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นญาติ เป็นญาติเชื้อพระวงศ์ <laughs> มันยังพูดเลยสงสัยมันจะเป็นเชื้อว่างั้นนะอะ แอดก็ตกใจเลยเฮ้ย ขานี้เขาเป็นเชื้อเหรอเขามีเชื้อเหรอใช่ไหม เขาเล่ามาเนี่ยโอ้เขามีเชื้อแต่ รัชกาลที่7ที่อะไรมาเขาบอกว่างั้น รัชกาลที่7เลยนะมีเชื้อมาเลยนะ แอดก็งงเลย แต่พอมารู้ภายหลังอ๋อเชื้อโรค นะ ไม่ใช่เชื้อเจ้านะ FC เชื้อโรค <laughs> ไปถามญาติเขา ไปถามพ่อเขานั่นแหละ ก็บอกว่าเนี่ยมีเชื้อไหมจริงไหมเขาบอกว่าไม่มี <laughs> เชื้ออะไรเหรอ <laughs> เชื้อโรคโอ้ตายแล้วมันไปพูดได้ไงมีเชื้อ มันรู้ได้ไง มันก็โม้ไปทั่วโม้โอ้โห คนที่มันโกหกคนที่มันโม้มันก็โม้ดีจริงๆนะ FC นะFC ก็เชื่อมันโอ้ยตายแล้ว สงสัยมันสวมชฎาบ่อยหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเจ้าบ่อยหรือเปล่าวะ เวลาไปดูดวงกันเนี่ยมันจะสวมชฎาไงเป็นเจ้ามันเลยติดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเชื้อมีเชื้ออยู่ ไปไหนก็เป็นเจ้าตลอด โอ้ดูไม่จืดนะแบบนั้นนะ เชื้อราเหรอ คุณจางนะสวัสดีครับผม <coughs> ฝาก FC ใช่ไหม พากันถีบมันออก คือมันอยู่กับใครไม่ได้หรอกนะครับป้าจิ๊บมันอยู่กับใครไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอยู่มันก็เอาแต่ผลประโยชน์ไงส่วนตัวเลยล้วนๆเลย มาอยู่กับมันได้ประโยชน์จากมันไหมไม่มี ไม่มีหรอกมันไม่เคยช่วยใครอ่ะ ยิ่งพรรคพวกเนี่ยมันไม่ช่วยเลยแต่สังเกตดูถ้ามันอยากจะมาช่วยมันจะมาช่วยฝั่งตรงข้าม แสดงว่า เดี๋ยวเนี่ยอยากจะโอนเงินไปช่วยเขานู่นนี่นั่นนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยอยากจะช่วยเขาอยากจะทำแบบเนี้ยเห็นไหม อยากจะช่วยเขาตอนนั้นน่ะลูกสาวปานเขาป่วยใช่ไหมเขาไปอยู่โรงพยาบาลที่อื่นเนี่ยมันจะโอนเงินมาช่วยเขา ช่วยเขาทำไม มีประโยชน์อะไร นะ ช่วยเขาเพื่ออะไรทำไมไม่ช่วยพรรคพวกเองพรรคพวกที่โดนคดีกันน่ะพาฝั่งเดียวกันน่ะมันช่วยไหมไม่เห็นช่วยเลย FC ที่ก็โดนคดีกันทุกคนโดนคดีกันแทบทุกคนน่ะถามว่ามันช่วยไหมไม่ช่วยอ่ะแต่ฝั่งเรานี่มันอยากช่วยยังเลยไม่รู้เพราะอะไร เชื้อราเหรอ <laughs> เลยซึมใช่ไหม เขาบอกเชื้อไงเขาบอกเป็นเชื้อโอ้โหมีเชื้อเลยเยอะเลย โอ้ไอเราก็ตกใจนะ มันเล่าไปตุกไปตะ พอไปหาพ่อ พ่อเขาเล่าเลยว่าไม่มีเลยเชื้อ ตั้งแต่บัดนู้นบัดนี้เลยยังไม่มาเลยยังไม่เห็นเลยว่าเป็นยังไง10-20 ปีผ่านไป FC คนเรานี่ถ้าไม่คุยกันเนี่ยโกรธกันอะไรสักอย่างนะ FC นะเอ็นว่า คือเกลียดโกรธกันนะทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะ ธรรมชาติของมนุษย์น่ะบอกตรง FC ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยยังไงก็ต้องคุยกับพ่อแม่ถูกไหม เป็นคนไทยเนี่ย ยังไงก็ต้องคุยกับพ่อแม่เพราะว่า10-20 ปีมาไม่คุยกันแล้วอ้างบอกว่า ติดต่อไม่ได้นู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ปัจจุบันนี้ยุคติดต่อนี่โอ้โหโคตรสบายเลยตังก็ไม่เสีย นะ ขอให้มีเน็ตจบแล้ว แอดกล้าพูดได้เลย แต่เนี่ยไม่คุยไม่อะไรไม่สนใจไม่ทิ้งขาดไปเลยอ่ะเหมือนกับ ตุยจากกันอ่ะ สั้นๆเลยตุยจากกันไปเลย เนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังเข้าใจว่าเขาน่าจะทะเลาะกันอ่ะน่าจะไม่ถูกกันอ่ะนู่นนี่นั่น ไม่เคยพูดถึงไม่เคยอะไรจริงๆโอ้โหแกหยุดรอจนกระทั่ง90 ฝ่าเนี่ย FC นะมันก็ไม่ใช่น้อยนะอายุ ไม่น้อยนะ เราคิดดูที่แล้วอยู่เนี่ยก็สร้างแต่ปัญหาให้เขา นะ ญาติพี่น้องก็คอยรับแต่หมาย หมายทั้งหมายเรียก หมายจับ หมายอะไรมากัน โอ้โหนะ <laughs> ตอนแรกเขาบอกเขาไม่รู้หรอกมันคืออะไร กดจดหมายจากไหนไม่รู้ มายังไงก็ไม่รู้ เออ ไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร หมายอะไรเขาก็ไม่รู้ ทางนี้เขาไปพูดบอก โอ้ หมายแบบนี้แบบนี้เป็นอย่างนี้ โอ้ เขาถึงรู้ไง เขาถึงเก็ต เขาถึงเข้าใจ ว่าโอ้โห ขนาดนี้นะ แล้วก็บอกว่าทำยังไงก็บอกให้เขาเพลาๆหน่อยนะ อย่าให้เขาทำแบบนี้เลย เออ